มันทำร้ายใครอยู่ไม่รู้ครับพี่ๆ คนดู มันเป็น สีแดงๆเลยนะครับพี่ๆ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ป้านาอาพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับผม Tew พาลุยป่านะครับพี่ๆ ก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะกลับขึ้นมา หาไอ้ผีปอบนะซึ่งมันเนี่ย แบบยังอาละวาดอยู่เลยนะแล้วก็ที่ผมหายไปนานเนี่ยก็คือว่า ผมเนี่ยได้ไป ฝึกวิชากับ คุณลุงท่านหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยเคยถ่าย กับแกไว้นะก็คือลุงเสมนะพี่ๆ คือผมเนี่ยได้ไปฝึกวิชากับเขามา ขอวิชาของเขามานะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยาก ที่จะ กำจัดไอ้ผีปอบตัวนั้นนะที่มันเนี่ยออกอาละวาดนะครับมีชาวบ้านเนี่ยหลายคนเนี่ยบอกว่า เป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยหายไปหลาย ตัวเลยนะยังไม่ทราบสาเหตุว่า ใครเนี่ยเป็นคน ทำนะครับก็เดี๋ยวก็ ไปกันเลยดีกว่าพี่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอไอผีปอบตนนั้นหรือเปล่านะไป ครับพี่ๆทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะก็ใกล้จะถึงวิหารนะวิหารอยู่ตรงนู้นนะพี่ๆเห็นกันหรือเปล่านะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะ ก็เดี๋ยว เราเนี่ยจะ เดินทางกันไปต่อนะครับ ไม่รู้ว่า เฮ้ยพี่ๆ ได้ยินเสียงกันไหมครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งพักอยู่นะ เพราะว่า รอบที่แล้วที่ผมมานะประมาณ3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับพี่ๆก็คือผมเนี่ยเจอมันอยู่บนวิหาร ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูนะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยอยากกำจัดมันให้แบบว่าไม่อยากให้มันมายุ่ง วุ่นวายกับ ชาวบ้านนะซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนนะ ไก่เป็ดเนี่ยหายเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือมันนะก็คือเครื่องในมันเนี่ยหายไปหมดแล้วนะเครื่องใน สัตว์ที่แบบว่าตายไปแล้วอ่ะ พี่ๆก็คือมันไม่มีเครื่องในแล้วนะ ก็เดี๋ยว เราเดินกันไปต่อดีกว่า นู่นนะวิหารอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เราจะเดินกันไปต่อนะ ผมเนี่ย เดินมาพักนึงแล้ว ก็ได้รับแผลเนี่ย เยอะมากๆเลยนะตีน ดำหมดแล้วนะครับพี่ๆ ก็พี่ๆหลายๆท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าผมเนี่ยหายไปไหนมานะคือว่าผมเนี่ยได้ไป ฝึกวิชามากับลุงเสมนะครับแต่ผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปให้พี่ๆเนี่ยได้ รับชมกันได้เนาะ ก็เลย วันนี้เนี่ยก็เลยจะมา ถ่ายพี่ๆดูนะว่าเราเนี่ย ได้ฝึกวิชาเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> พี่นะวิหารอยู่ตรงนู้นนะพี่ๆเห็นกันหรือเปล่านะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะ นู่นนะสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า เฮ้ย พี่ เหมือนมีใครไม่รู้นะ อยู่ตรงนู้นนะ เฮ้ยแล้วก็มีเสียง เหมือน เด็กตะโกนด้วยนะครับ เฮ้ยมันเป็นไรไม่รู้นะ เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นไอ้ปอบนะพี่ เฮ้ยแล้วมันทำร้ายใครอยู่อะ มันทำร้ายใครอยู่ไม่รู้ครับพี่ เฮ้ย ทุกคน ดู ไอ้ปอบแน่เลยนะครับ ไอ้ปอบทุกคน ทุกคนกันไหมครับ นู่นนะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไป ช่วย ใครก่อนนะ มันยกหินทุกคน ผมต้องรีบเข้าไปช่วย ปอบทำไร เฮ้ย ทำไร เฮ้ย หนีไปหนีไป พี่มันตามผมมานะครับ ผมเนี่ยให้ลุงคนนั้นเนี่ยหนีไปนะครับ เพราะว่าลุงเนี่ยเหมือนจะถูกมันทำร้ายอยู่นะ เฮ้ย มึงอย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย คน ไอ้ เดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่ โอ้ ทุกคน มันโยนไม้ใส่ผมอะ โอ้ ทุกคนผมเจ็บมากเลย คนดู นี่มันอยู่ใกล้กับวิหารเรื่อยๆเลยนะ เหมือนมันจะจับคนมาทำอะไรไม่รู้นะครับ มึงจะอาละวาดไปถึงไหนวะ ฮะ มึงช่วยอยู่ทางใครทางมันได้ไหม คนเห็นมันไหม เฮ้ยมันบอกมันจะฆ่าผมนะ คนดูมัน มึงไม่เข็ดใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตท่องคาถาก่อนนะ แล้วก็ผมจะไปจัดการมันเลยนะ คนดูไว้นะครับ ขอท่องคาถาแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ไป มึงออกจากร่างมา ออกมาเจอกับกู มึงออกมา มึงหนีกูไปไหน ฮะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันโดนผมแทงไปหลายทีแล้วนะ แต่มันเนี่ยก็ไม่ยอมออกจากร่างของคนผู้นั้นอยู่ดีนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นผีปอบนะ ที่เข้าไปอยู่ในร่างมันนะครับ เฮ้ย คน เดี๋ยวผมเนี่ยต้องนั่งสมาธิก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปจัดการมันอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะอาการเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวนั่งสมาธิก่อนนะพี่ๆ นั่งสมาธิสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อทำให้แบบว่าเราเนี่ยมีสมาธิที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ พี่จะนั่งสมาธิตรงข้างบนนี้นะ นี่นะ ข้างบนนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ผมเนี่ยนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะ ผมเนี่ยจะ ลงไปหามันกันนะครับ จะลงไปหามันที่เดิมนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่อีกหรือเปล่านะ เฮ้ยคนมันยังอยู่นะทุกคน มันยังอยู่อยู่เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรอยู่นะพี่ๆเห็นหรือเปล่านะ มันยังอยู่อยู่เลยนะครับ ไอ้ป๊อบมึงแน่จริงมึงก็ออกมา มึงแน่จริงมึงก็ออกมา ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ผมว่าเนี่ยผมต้อง ได้ต่อสู้แล้วก็เอาให้มันเด็ดขาดไปเลยนะ มันตะโกนด่าผมนะครับ ทุกคน ผมตั้งกล้องก่อนนะ ผมจะไปเข้าไปจัดการมันนะครับ ผมเนี่ยได้ลืมเอา บางอย่างเนี่ยมาด้วยนะครับพี่ๆซึ่งลุงเสมเนี่ยเก็บไว้ให้ผมนะ ไอ้ป๊อบ ออกมา กูจะเอามึงให้ตาย มา มา ทุกคน มาโอ้โห คนมันนิ่งไปแล้วนะครับ ผมว่ามันเนี่ยนะน่าจะ ตายแล้วนะ รองเท้าผมก็หลุดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย พาไปดูมันนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ผมเนี่ยได้ แทงมันไปนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ป๊าบ ผมแทง เข้าไปตรงท้องมันนะครับ ผมให้ดูไม่ได้นะมันเป็น สีแดงๆเลยนะครับพี่ๆเฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมว่ามันเนี่ย น่าจะ ตายไปแล้วแน่เลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยแทงมันไปหลายทีเลยนะแล้วก็ผมใช้คาถาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้อง ปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละนะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย ผมเนี่ยค่อยกลับมา ดูมันอีกทีหนึ่งนะ ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องนำของมาให้พร้อมนะครับก็คือคาถาแล้วก็เตรียมที่จะทำการเผามันนะไอ้พวกนี้เนี่ยเราเนี่ยต้อง ที่จะเผามันอย่างเดียวนะไม่งั้นเนี่ย มันก็แบบว่าเฮ้ย มันยังขยับได้หรือเปล่า หรือว่าผมตาฝาดครับทุกคน เฮ้ย ยังมีเสียงอยู่เลยอะ แต่ผมว่าผมไปจับตัวมันเนี่ย มันแน่นิ่งไปแล้วนะ มันน่าจะ ไม่มีเดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งเฝ้าแบบเงียบๆก่อนนะครับ รอสักพักหนึ่งนะ จะนั่งเฝ้ามันก่อนนะเผื่อว่ามันเนี่ย ยังไม่เป็นอะไรนะครับ แอบดูมันเงียบๆนะ มันแน่นิ่งไปเลยนะ ผมว่าเนี่ย มันน่าจะ ไอจุดๆไปแล้วนะครับพี่ๆผมว่าเนี่ยผมเนี่ยต้อง กลับไปแล้วก็นำไฟแช็กเนี่ย มาเพื่อจะเผาร่างมันนะ ว่าเราจะปิดฉากไว้ได้นะเพื่อว่า ให้หมู่บ้านเราเนี่ยแบบว่าสงบสุขนะไม่งั้นเนี่ยถ้ามีมันเนี่ย เราเนี่ย ต้องระแวงนะว่ามันเนี่ยจะมาหาเราตอนไหนนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยขอตัว เดินทางกลับก่อนนะ ผมว่ามันเนี่ยน่าจะแน่นิ่งไปแล้วนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะ ครับพี่ๆทุกท่านครับก็ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้ ได้เดินทางเนี่ยมายังตีนเขาแล้วนะพี่ๆ ผมเนี่ยต้องการที่จะกลับบ้านก่อนนะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยค่อยเดินทางขึ้นมาดูมันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเนี่ย ได้ตายหรือเปล่าเพราะถ้าตายเนี่ยผมเนี่ยจะได้เผามันไปเลยนะเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยต้องเผาร่างมันอย่างเดียวนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะ ยังไงอะเหมือนมันมีวิชานะพี่ๆก็เลยต้อง เผามันอย่างเดียวนะ เราจะไปฝังมันไม่ได้นะครับ โอเคครับพี่ๆก็ ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ สำหรับพี่ๆที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับผม